Then it's your chance to be ruthless.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบหก ในบทที่หนึ่งนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วริงต้งของเราก็กำลังเดินทางไปหาชิงทานน้องสาวของเรานั่นเอง ผู้เดินทางไปกับเราก็คือริงชิงจู สุดที่รัก <laughs> โอเค เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
So treat the worst of times just like a test.
บทที่หนึ่งพบเฉินขุยอีกครั้ง ทวีปเฉียนแบ่งออกเป็นสี่ดินแดน ประกอบด้วยทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ทุกดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล และแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าทั้งสี่ดินแดนจะอยู่ในทวีปเดียวกัน แต่ก็ห่างไกลกันมาก นอกจากนี้ทวีปเฉียนนั้นยังมีภูเขานับหมื่นทอดตัวจากทางทิศใต้ไปทางทิศเหนือ ซึ่งดูซึ่งดูราวกับมังกรใหญ่ ยกตัวพื้นที่ออกเป็นสี่ภาค นอกจากนี้การพยายามเดินทางผ่านภูเขาดงใหญ่นี้ ไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธธรรมดาจะสามารถกระทำได้ ดินแดนตงเฉียนและเป่ยเฉียนถูกแยกออกจากกันโดยภูเขาเหล่านี้ และแม้แม้แต่จอมยุทธที่มีทักษะพอตัวก็ต้องใช้เวลาถึง สองสาม เดือนในการข้ามชายแดนนี้ นี่ยังเป็นเพียงสมมุติฐานที่ว่าพวกเขาโชคดีไม่เจอสัตว์อสูรต่างๆในภูเขาเหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้นภูเขามากมายเหล่านี้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกที่เกิดจากพลังหยวนตามธรรมชาติตลอดทั้งปี ดังนั้นหากจอมยุทธไร้ฝีมือพยายามจะข้ามไป ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะกลายเป็นหนึ่งในโครงกระดูกสีขาวนับไม่ถ้วนตามแนวภูเขาเหล่านั้น แม้แต่ลินต้งก็ยังมีปัญหาเล็กน้อยจากการเดินทางในครั้งนี้ โชคดีตอนนี้เขามีพลังเหลือล้นและสามารถจะทนได้ ทว่าเมื่อเขาคิดถึงชิงทานน้องรักที่เดินทางจากดินแดนเป่ยเฉียนเพื่อค้นหาเขาทุกวิถีทางโดยกำลังน้อยนิดที่มีโดยไม่เห็นความสำคัญของตัวเองก็ทำให้เขาเจ็บปวดใจ ยามนี้ลินต้งต้องการค้นหาชิงทานให้เร็วที่สุดเขาถึงพุ่งมายังดงภูเขาอย่างกล้าหาญจากนั้นก็คะเนทิศทางก่อนที่เขาและหลิงชิงจูจะเดินทางด้วยความเร็วเต็มพิกัดในทันทีประสิทธิภาพทั้งคู่เหนือชั้นกว่าจอมยุทธทั่วไปมาก แต่ไม่ว่าจะมีประสิทธิภาพมากเพียงใดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทางผ่านดงภูเขาภายในระยะเวลาแค่ สองสาม วัน นอกจากนี้ก็เป็นสิ่งที่หลินต้งรู้อยู่เช่นกัน ดังนั้นหลังจากเดินทางเกินขีดจำกัดในระยะแรกๆ เขาก็ค่อยๆลดความเร็วลง เพราะเขารู้ว่าถ้าจะไร้ประโยชน์ ถ้าไม่มีแรงนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ เขียนแปลกๆ โอเค ทั้งสองเดินทางด้วยบรรยากาศค่อนข้างสงบในช่วงผ่านมา ระหว่างทางหลิงชิงจูเพียงแต่ติดตามหลังหลินต้งอย่างเงียบๆถึงแม้นางจะมีนิสัยเย็นชาและอยู่กับหลินต้งเพียงสองต่อสองนางก็พูดนับคำได้ทว่าบางทีเขาคงเข้าใจผิดแต่เขารู้สึกชัดเจนว่าดวงตาใสกระจ่างของหลิงชิงจูเหมือนจะมีแววบางอย่างมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับแต่ก่อน ท่ามกลางทิวเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกกองไฟกำลังลุกไหม้ขณะเดียวกันร่างสักคามโฉมในยุทธขาวหิมะก็นั่งอยู่ข้างกองไฟอย่างเงียบๆดวงตากระจ่างใสจ้องมองไปที่ความมืดอันห่างไกล วาบ เสียงลมแผ่วเบาพัดขึ้นในระยะไกลจากนั้นร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างกองไฟหลินต้งปัดเศษใบไม้แห้งบนร่างกายก่อนจะยิ้มให้หลิงชิงจูและกล่าวว่า หมอกหนาเกินไปข้าว่าเราไม่สามารถเดินทางตอนกลางคืนได้ดังนั้นพักที่นี่กันก่อนเถอะ คลื่นหยวนตามธรรมชาติในดงเขาเหล่านี้จะหนาแน่นขึ้นในเวลากลางคืนหมอกนี้ทำให้กระทั่งคลื่นจิตของหลินต้งยังถูกบดบังดังนั้นทั้งคู่จึงเลือกที่จะหยุดการเดินทางในเวลากลางคืนหลิงชิงจูก็ตอบรับอย่างนุ่มนวลหลินต้งมองนางเมื่อเขาเห็นนางใช้มือสีขาวหิมะพลิกเนื้อสัตว์บนกองไฟภาพนี้ทำให้หลินต้งอึ้งไปช่วงนี้เขาได้เห็นเพียงความเยือกเย็นและทำตัวแบบไม่มีตัวตนของหลิงชิงจูทว่าเมื่อเขาเห็นนางฟ้าอย่างนางกำลังทำภารกิจทางโลกแม้ว่าเนื้อย่างจะไหม้ไปหน่อยก็เถอะ ขณะเดียวกันหลิงชิงจูก็สัมผัสได้ถึงการจับจ้องของหลินต้งเช่นกันทันใดนั้นดวงหน้านางก็กลายเป็นสีแดงระเรื่อจากนั้นนางก็ดึงมือขาวหยกออกมาเงียบๆก่อนที่จะจับด้ามกระบี่ยาวที่พาดบนตักเอาไว้ หลินต้งหัวเราะจากนั้นก็นั่งลงข้างกองไฟก่อนจะชี้ไปที่เนื้อย่างและถามว่าอันนั้นสำหรับข้าหรือเปล่าหลิงชิงจูไม่ตอบที่นางทำก็คือลดศีรษะลงเสมอกระบี่ยาว ลดศีรษะลง มองกระบี่ยาวนะโอเค เมื่อหลินต้งเห็น ดังนั้นก็ยื่นแขนออกไปหยิบเนื้อย่างขึ้นมาจากนั้นก็กลับคำนึงก่อนที่เขาจะพึมพำกับตนเองว่าอืมเกรียมไปหน่อยนึงขวับทันใดนั้นกระบี่เปล่งประกายเยือกเย็นก็ถูกชักออกมาจากฝักรัศมีคมกริบทำให้แสงจากกองไฟลดลงอย่างเห็นได้ชัดมือของหลินต้งแข็งค้างจากนั้นก็มองหลิงชิงจูที่ยังก้มหัวต่ำเล่นกระบี่ยาวไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแม้กระทั่งสีหน้าในที่สุดเขาก็หัวเราะฝืดเคืองแล้วพูดว่าอืมแต่มันก็อร่อยมากเลย หลังจากหลินต้งพูดจบก็กลืนเนื้อย่างเข้าไปในท้องอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เช็ดไขมันที่มุมปากแล้วพูดว่า เป็นเรื่องไม่คาดฝันที่ได้กินเนื้อย่างฝีมือเจ้าถ้าเป็นเมื่อแปดปีก่อนข้าคงต้องบอกว่าฝันกลางวันแล้วหลิงชิงจูเงยหน้าขึ้นไม่ได้ยินคำพูดของเขานางจ้องเขาแล้วพูดว่า อย่าว่าตัวเองนะ ตอนนั้นเจ้าไม่ได้เป็น ตอนนี้เจ้าไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อเมื่อแปดปีก่อนแล้วต้องซ่อนตัวและอดทนเพื่อรับมือกับหลิงหลังเทียนความสำเร็จของเจ้ามาจากการที่เจ้าฝึกหนักและพยายามด้วยตนเองแม้ว่าข้าจะไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนแต่ข้าก็ชื่นชมเจ้านี่เป็นเพราะข้ารู้ว่าถ้าข้าอยู่ในฐานะเดียวกับเจ้าข้าคงไม่สามารถทำสิ่งที่เจ้าทำได้หรอก รินต้งจ้องมองหลิงชิงจูอย่างตกใจแสงไฟกระทบบนใบหน้างดงามที่ถูกปกคลุมไปด้วยผ้าคลุมที่ทำให้นางดูมีเสน่ห์เหลือหลายจากนั้นเขาก็อดยิ้มไม่ได้ ความรู้สึกภาคภูมิใจและพึงพอใจที่หาได้ยากเกิดขึ้นจากส่วนลึกในใจเขาและลามไปทั่วสะพางกายยากนักที่หลิงชิงจูผู้สูงส่งจะพูดออกมาเช่นนี้ เจ้ายอมรับใช่ไหมว่า เคยตัดสินข้าผิดในอดีตนะหลินต้งตั้งสติได้ก่อนจะเสี่ยงถามในทันทีหลิงซิงจูรู้สึกอยากจะหัวเราะเมื่อเห็นหลินต้งยังไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปนางเคยเห็นหลินต้งที่มีความน่ากลัวและความกล้าหาญเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังอย่างสำนักหยวนเหมินทว่านี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นเขาทำตัวแบบเด็กๆแต่เมื่อนางเห็นการกระทำแบบเด็กๆของหลินต้งการแสดงออกที่อ่อนโยนก็เกิดขึ้นในดวงตาเย็นชาของนางในที่สุดนางก็พยักหน้าเบาๆอย่างพึงพอใจกับความพยายามของหลินต้งที่จะผลักดันโชคของตนเอง พอเขาเห็นท่าทางนั้นก็หัวเราะออกมาเสียงดังโดยไม่รู้ตัวดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์ดีขึ้นมากเมื่อเห็นท่าทางนี้หลิงชิงจูทำอะไรไม่ถูกนางจ้องมองเขาก่อนจะหยุดพูดจากนั้นนางก็เคลื่อนตัวกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้นั่งลงปิดตาเข้าสู่สมาธิ ส่วนหลินต้งก็ยืนพิงต้นไม้เงียบๆก่อนจะจ้องมองไปที่หลิงชิงจูจากนั้นเขาก็หลับตาลงอย่างช้าๆเริ่มฟื้นฟูพลังเขารู้สึกได้ว่าตั้งแต่เข้ามาในดงภูเขานี้หลิงชิงจูก็เปลี่ยนไปนางไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อีกต่อไป ในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์สื่อเทวะนั้นหลินต้งก็ไม่เคยพูดขึ้นอีกส่วนหลิงชิงจูก็ไม่เคยริเริ่มที่จะถามเช่นกันอันที่จริงราวกับว่าทั้งคู่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์หลินต้งก็ไม่ผิดหวังดูเหมือนเขาโล่งใจเสียมากกว่า ดงภูเขามีภูเขาหลายหมื่นลูกกว้างใหญ่ไพศาลมากหลินต้งและหลิงชิงจูยังคงเดินทางลึกเข้าไปในภูเขาแม้ว่าจะมีสัตว์อสูรจำนวนมากในเทือกเขายิ่งบางส่วนก็ทรงพลังจนอาจจะเทียบเท่ากับจอมยุทธชั้นนำในทวีปยาวเลยทีเดียวทว่าหลินต้งกับหลิงชิงจูก็ไม่ถูกพวกมันรบกวนเห็นได้ชัดว่าสัตว์อสูรในเทือกเขาแห่งนี้สามารถตรวจจับได้ว่าพวกเขามีพลังแค่ไหนและรู้ว่าเป็นการดีที่สุดที่จะไม่กระตุ้นกันและกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ถูกรบกวนจากสัตว์อสูรหลินต้งและหลิงชิงจูก็หยุดพักหลังจากเดินทางมาห้าวันนี่เป็นเพราะพวกเขาหลงทางหลินต้งยืนอยู่บนยอดต้นไม้ใหญ่ขณะที่ดวงตามองไปที่ขอบฟ้าทว่าหมอกหยวนที่หนาแน่นและมีความหนืดก็ลดการมองเห็นของเขาหากไม่ใช่เพราะหลินต้งมีคลื่นจิตควบคู่อยู่ด้วยนี่คงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเดินทางไปต่อ หลินต้งส่ายหัวจนหนทางจากนั้นก็ทะยานลงมาและส่ายหัวไปที่หลิงชิงจูและพูดว่า ไม่มีทางเลือกอื่นสิ่งที่เราทำได้ก็คือลองเดินไปรอบๆแบบสุ่มๆถ้าไม่ได้ผลข้าจะใช้ตราประทับเทวลิขิตแยกพื้นที่ออกจากกันซะแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าพวกเราจะไปที่ไหนแต่ก็ดีกว่าเดินมั่วซั่วอยู่แถวนี้ เนื่องจากทั้งคู่เป็นจอมยุทธที่มีทักษะสูงและแกร่งกล้าพวกเขาจึงไม่เดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้เพื่อตัดผ่านภูเขาเหล่านี้แต่พวกเขาเลือกเส้นทางที่สั้นเที่ยตรงที่สุดนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงลงเอยในสถานการณ์แบบวันนี้ แม้ว่าพวกเขาจะมีปัญหาแต่ก็ไม่ทำให้ปวดหัวมากเกินไปท้ายที่สุดถ้าพวกเขาติดแงกก็หาทางออกและหาทางออกไม่ได้นั้นหลินต้งก็จะสามารถยืมพลังของตราประทับเทวลิขิตฉีกพื้นที่ออกจากกันทว่าเนื่องจากเขาไม่เคยไปยังดินแดนเป่ยเฉียนจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฉีกพื้นที่และตรงไปยังที่หมาย แน่นอนว่าอาจเป็นเรื่องแตกต่างถ้าเขาสามารถใช้พลังของตราประทับเทวลิขิตมิติได้อย่างสมบูรณ์ทว่าตราประทับชิ้นนี้เป็นของโจทงและอีกฝ่ายยังไม่ได้ฟื้นพลังอย่างเต็มที่ยิ่งกว่านั้นหลินต้งก็ไม่อาจชำระตราประทับเทวลิขิตมิติได้ อืมหลิงชิงจู่พยักหน้านางก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วก่อนที่หลินต้งจะติดตามอย่างใกล้ชิดจากนั้นทั้งสองก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อสังเกตสภาพแวดล้อมทั้งคู่เดินทางต่ออีกครึ่งวันแต่หมอกหยวนที่อยู่โดยรอบไม่แสดงสัญญาณกระจายตัวออกไปเลยทำให้พวกเขารู้สึกมืดแปดด้านขณะที่หลินต้งคิดว่าควรจะใช้ตราประทับเทวลิขิตมิติหรือไม่ทั้งคู่ก็หยุดชะงักจากนั้นดวงตาก็ฉายความประหลาดใจและดีใจเมื่อมองไปทางด้านขวามือ ท่ามกลางหมอกหนาทึบร่างเล็กบอบบางกำลังวิ่งสเปะสปะอย่างน่าสังเวชยามนี้ร่างกายนางเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บขณะที่นางวิ่งเลือดสดก็หยดลงมาอย่างต่อเนื่องย้อมพื้นเป็นสีแดงฟิวฟิวฟิวขณะที่นางวิ่งก็มีเสียงลมพัดตามมาจากนั้นร่างคนนับสิบสีดำก็พุ่งมาอย่างรวดเร็วเวลาเดียวกันนั้นจิตสังหารที่มืดเย็นก็กระจายออกมาจากภายในร่างพวกเขาวาบทันใดนั้นแสงสีดำก็พุ่งเข้ามาจากด้านหลังก่อนที่จะยิงใส่อย่างไร้ปราณีตรงไปที่ขาของหญิงสาวเบื้องหน้าเสียงร้องเจ็บปวดดังขึ้นก่อนที่ร่างจะทรุดลงอย่างน่าสงสารจากนั้นนางก็รีบตะเกียกตะกายดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังนางมองดูคนนับสิบที่ปรากฏตัวต่อหน้าด้วยความเร็วปานฟ้าผ่าในที่สุดนางก็กัดฟันพูดว่า ไอ้พวกทรยศ เจ้าตำหนักไม่ปล่อยแกไปแน่ นางช่วยตัวเองยังไม่ได้ นางจะจัดการเรายังไงกันในกลุ่มร่างสีดำมีเสียงหนึ่งหัวเราะออกมาเบาๆและพูดว่า และพูดออกมาไม่นานแววดุร้ายก็วาบในดวงตาเขาเหวี่ยงฝ่ามือไปข้างหน้าคลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังก็ทุบลงอย่างไร้ปราณีบนร่างเล็กที่บอบบางนั้นเมื่อเห็นสิ่งนี้ใบหน้าหญิงสาวก็เปลี่ยนเป็นสีขี้เถ้าทันทีขณะที่ความสิ้นหวังกระจายทั่วดวงตาทว่าในช่วงเวลาวิกฤตที่สุดเสียงลมก็พัดวูบขึ้นร่างสูงโปร่งปรากฏตัวต่อหน้าราวกับวิญญาณก่อนที่จะโจมตี ก่อนที่การโจมตีคมชัดจะหายไปพร้อมกับการสะบัดแขนเสื้อของเขา เหตุการณ์ฉับพลันนี้ทำให้ทุกคนตกใจหญิงสาวมองไปที่ชายเบื้องหน้าอย่างแปลกใจจากนั้นนางก็เห็นอีกฝ่ายหันกลับมาก่อนที่เขาจะยิ้มและพูดว่า แม่นางน้อยถ้าข้าช่วยเจ้ากำจัดพวกมันเจ้าจะพาเราไปยิงดินแดนเป่ยเฉียนได้หรือไม่หญิงสาวดีใจไม่ได้ยินคำขอไม่นานนางก็ดูเหมือนจะจำบางอย่างได้ขณะที่นางพูดอย่างเร่งรีบ ท่านจอมยุทธขอบคุณมากแต่ท่านช่วยพี่เฉินคุยศิษย์พี่ของข้าด้วยได้ไหม เฉินคุยเหรอ ชายตรงหน้าอึ้งไปไม่ได้ยินชื่อที่คุ้นเคยจากนั้นด้วยความประหลาดใจเขาก็ถามหญิงสาวว่า เจ้ามาจากตำหนักรัตติกาลเหรอ หญิงสาวตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของหลินต้งนางลังเลครู่หนึ่งก่อนจะกัดฟันและพยักหน้ารับ แล้วพวกมันล่ะหลินต้งเหลือบมองไปที่คนชุดดำนับสิบที่จ้องมองมาด้วยดวงตาทะมึงทึงและเย็นชา ก็มาจากตำหนักรัตติกาลด้วยเจ้าค่ะหลินต้งขมวดคิ้วไม่ได้ยินประโยคนี้ไอ้หนูแกเป็นใครกันกล้าแสหาเรื่องตำหนักรัตติกาลได้ยังไงถ้าฉลาดก็ไสหัวไปก่อนที่จะมีปัญหายามนี้คนชุดดำตั้งสติได้พวกเขาจ้องมาที่หลินต้งเขม็งพลางตะเบงเสียงดัง ท่านจอมยุทธโปรดช่วยศิษย์พี่เฉินคุยด้วยหญิงสาวรีบอ้อนวอน ฮะไม่ต้องกังวลไปเฉินคุยกับข้าเป็นคนรู้จักกันงานนี้ข้าช่วยแน่รินต้องพูดพลางยิ้มเมื่อครั้งก่อนต้องขอขอบคุณการคุ้มครองของเฉินคุยที่พาชิงทานไปถึงดินแดนตงเฉียนได้ในเมื่อพวกเขาพบกันในวันนี้เขาคงไม่ยืนเฉยโดยไม่ทำอะไรหญิงสาวถอนหายใจโล่งอกไม่ได้ยินแม้ว่านางจะรู้ดีว่ายากแค่ไหนที่ช่วยเฉินคุยจากคนพวกนี้นางก็ไม่มีทางเลือกนอกจากขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นในยามวิกฤต แกประเมินตัวเองสูงไปแล้วฆ่ามันแสงเยือกเย็นสาดออกจากดวงตาของร่างนับสิบเมื่อพวกเขาเห็นว่าหลินต้งยืนกรานที่จะเข้ามาแทรกแซงร่างพวกเขาเคลื่อนไหววิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงทว่าขณะที่พวกเขากำลังจะชักอาวุธกระบี่คมก็พุ่งออกจากหมอกหนาทึบคนชุดดำร่างแข็งทื่อรอยโลหิตจางๆปรากฏขึ้นบนคอจากนั้นทุกคนก็ฟุบหน้าลงกับพื้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพริบตาก่อนที่หญิงสาวจะได้หายใจจากนั้นนางก็ตกตะลึงขณะจ้องมองจอมยุทธจากตำหนักรัตติกาลถูกกำจัดได้อย่างง่ายดายร่างสักครามโฉงเยื้องย่างออกมาจากหมอหนักหมอกหนาทึบหลิงชิงจูไม่ได้สนใจจะมองศพบนผืนกระบี่ยาววาดข้างลำตัว นางเดินมาที่ข้างๆหลินต้งอย่างเงียบๆแม่แม่นางชื่ออะไรเหรอหลินต้งมองหญิงสาวที่ตื่นตะลึงและถามขึ้น พี่พี่สาวเทพธิดาหญิงสาวเหลือบไปหาหลินต้งอย่างเอียงอายจากนั้นก็จับจ้องหลิงชิงจูที่งดงามราวกับเทพธิดาที่ยืนอยู่ข้างเขาความอัศจรรย์ใจกระพริบในดวงตาของนางขณะพูดว่าข้าชื่อมู่ซา ข้าชื่อหลินต้งส่วนนี่หลิงชิงจูเจ้านำทางเราไปช่วยเฉินคุยตอนนี้เลยได้หรือไม่หลินต้งยิ้มเบาๆและพูดขึ้น ด้วยความยินดีที่เพิ่มขึ้นในดวงตาของมู่ซาเมื่อได้ยินนางลังเลขณะที่พูดว่า แต่ท่านจอมยุทธหลินต้ง เรียกข้าพี่ใหญ่หลินต้งเถอะหลินต้งโบกมือพี่ใหญ่หลินต้งคนที่จับตัวพี่เฉินคุยเป็นผู้อาวุโสสองคนจากตำหนักรัตติกาลพวกเขามีขุมพลังจ้วนหลุนยิ่งกว่านั้นพวกเขายังนำแรงลับของตำหนักรัตติกาลมาด้วยดวงหน้าเล็กของมู่ซานดูซีดเสียวเมื่อนางพูดขึ้น จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนสองคนเหรอลินต้งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยตำหนักรัตติกาลสมกับเป็นผู้นำดินแดนเป่ยเฉียนพลังนี้ยิ่งใหญ่กว่ายอดสำนักหลายแห่งในดินแดนเป่ยเฉียนเลยก็ว่าได้ ตำหนักรัตติกาลมีรากฐานที่แข็งแกร่งเนื่องจากยืนยงมานานกว่ายอดสำนักธรรมดาอาจารย์ข้าเคยพูดว่ามีปีศาจเฒ่าขุมพลังหลุนฮุยอยู่ด้วย ข้างกันหลิงชิงจู่พูดขึ้นเบาๆ พูดเขาแข็งแกร่งจริงๆลินต้งพยักหน้าจอมยุทธขุมพลังหลุนฮุยไม่น่าแปลกใจที่ตำหนักรัตติกาลยืนยงอยู่ในแดนเป่ยเฉียนโดยไม่ล่มสลาย เอาละแล้วเฉินคุยไม่ใช่สมาชิกของตำหนักรัตติกาลเหรอทำไมพวกมันถึงตามล่าเขาล่ะเขาทรยศแล้วหนีไปหรือเปล่าลินต้งขมวดคิ้วและถามไม่ใช่ศิษย์พี่เฉินคุยจงรักภักดีต่อตำหนักรัตติกาลอย่างที่สุดเขาจะทรยศพวกเราได้ยังไงมู่ซารีบพูดแต่ว่าในปัจจุบันที่ตำหนักรัตติกาลวุ่นวายมากเจ้าตำหนักเพิ่งจะรับตำแหน่งใหม่สิทธิอำนาจของนางยังคงไม่มั่นคงและมีหลายสิ่งเกิดขึ้นอย่างลับๆที่แท้ก็เกิดความขัดแย้งภายในนั่นเองลินต้งเข้าใจอย่างฉับพลันพวกเขาจะทำอะไรได้ตราบใดก็ต้องการก็ พวกเขาจะทำอะไรก็ได้ตราบที่ต้องการถ้าชิงทานไม่ได้รับอันตราย ใครคือเจ้าตำหนักคนใหม่งั้นเหรอลินต้งหันมามองและเดินไปข้างหน้าต่อถามคำถามออกมาตามมารยาท เจ้าตำหนักคนใหม่ของเราก็คือ นายหญิงชิงทานมู่ซาตอบฝีเท้าของหลินต้งหยุดชะงักกึกหลิงชิงจูที่อยู่ใกล้กันก็ตกใจจากนั้นหลินต้งก็หันตัวกลับมาช้าๆเขามองไปที่มู่ซาแล้วถามว่า ใคร เจ้าเจ้าบอกว่าใครนะ นายหญิงชิงทานเจ้าค่ะมู่ซานมองหลินต้งและตอบกลับแบบไม่แน่ใจ ชิงทานจะเป็นเจ้าตำหนักรัตติกาลได้ยังไงกันใบหน้าหลินต้งกระตุกเสียงของเขาดังขึ้นอย่างมีนัยดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ มู่ซาหวาดกลัวสีหน้าของหลินต้งที่ฉายออกมานางรีบถอยหลังสองก้าวพูดกระท่อนกระแท่นว่า เมื่อปีก่อนเจ้าตำหนักคนก่อนล้มเหลวในการโจมตีระดับหลุนฮุยและเสียชีวิตก่อนที่เขาจะสิ้นใจก็ส่งต่อมรดกและตราประทับเทวลิขิตรัตติกาลให้กับนายหญิงชิงทานจึงเป็นเรื่องชอบธรรมที่นางจะขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของตำหนักรัตติกาล ท่าทางของหลินต้งแปรปรวนเรื่องนี้เกินความคาดหมายของเขามากน้องสาวเขาจะกลายเป็นเจ้าตำหนักคนใหม่ได้อย่างไรนางมีความสามารถอะไรนอกเหนือจากการติดตามเขาและก่อปัญหากัน พี่ใหญ่หลินต้งถ้ารู้จักนายหญิงของเราเหรอมู่ซามองหลินต้งและถามอย่างระมัดระวังหลินต้งถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่จะพูดอย่างเสียอารมณ์ นางเป็นน้องสาวข้า เจ้าคิดว่าข้ารู้จักนางไหมล่ะ น้องสาวท่านมู่ซาผงะไปไม่นานแววตานางก็เปลี่ยนไปเห็นได้ชัดว่านางไม่เชื่อคำพูดของหลินต้งเนื่องจากทั้งหมดที่กล่าวมานางไม่เคยได้ยินเลย ช่างเถอะช่วยเฉินคุยก่อนดีกว่าหลินต้งโบกมือตำแหน่งของเฉินคุยในตำหนักรัตติกาลน่าจะสูงกว่าสาวน้อยคนนี้เขาน่าจะมีความเข้าใจที่ชัดเจนในเรื่องดังกล่าวมากกว่ามู่ซาพยักหน้างึกงักไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรพวกนางควรจะไปศิษย์พี่เฉินคุยก่อนดังนั้นนางจึงรีบพันแผลและตามไปอย่างรวดเร็ว ในป่าอีกด้านหนึ่งพื้นที่ว่างเปล่ากำจายด้วยหมอกหนาทึบมีกองไฟลุกโชนหลายแห่งมองเห็นร่างมากมายบนต้นไม้ใหญ่รอบกองไฟดวงตาที่คมชัดสำรวจรอบบริเวณร่างที่น่าสังเวชหลายสิบคนถูกกองรวมตัวกันตรงกลางที่พื้นที่ว่างโล่งแห่งนี้ร่างพวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยเลือดเห็นได้ชัดว่าเกิดเหตุการณ์การต่อสู้ที่หนักหนาขึ้นจากผลลัพธ์ที่ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการนัก มีคนคนหนึ่งถูกตรวนด้วยสายโซ่สีดำที่อยู่ด้านหน้าของกลุ่มโซ่แหลมคมเจาะทะลุไหล่ของเขาเลือดไหลไปตามการเคลื่อนไหวทำให้ร่างของเขาสั่นอย่างรุนแรงทว่าเขาไม่ได้ส่งเสียงร้องใดๆแม้ว่าต้องเผชิญกับความเจ็บปวดก็ตามมีเพียงเหงื่อไหลที่ไหลมาจากหัวของเขา เฉินคุย ข้าไม่ต้องการทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าในฐานะที่เจ้าเป็นอัจฉริยะของตำหนักรัตติกาลของเราข้าจะไม่ฆ่าเจ้าตราบใดที่เจ้ากลับไปพร้อมกันและบอกว่านางตุ๊กตามารนั่นใช้วิธีลับอะไรทำอันตรายต่อเจ้าสำนักและฉวยตราประทับเทวลิขิตรัตติกาลไป ซ้ำข้ายังจะยอมให้ความควบคุมแรงลับของตำหนักรัตติกาลได้ เจ้าว่ายังไงล่ะ ชายชราชุดดำสองคนจ้องมองชายหนุ่มด้วยใบหน้าทะมึงทึงจากข้างกองไฟและขู่อย่างน่ากลัว ทุย ชายหนุ่มถ่มน้ำลายใส่ทันทีเมื่อได้ยินประโยคเหล่านี้ ใบหน้าเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยเมื่อมองตาแก่สองคน ในที่สุดเขาก็หัวเราะเสียงเยือกเย็น แกฝันไปแล้วแน่ ถ้าต้องการให้ข้าใส่ร้ายเจ้าตำหนัก เฮ้อ นางก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ยังทะเยอทะยานอยากเป็นเจ้าตำหนักรัตติกาลของเรา ข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่ฝันกลางวันมากกว่านะ ผู้อาวุโสเย้ยหยัน ในเมื่อตุ๊กตามานั่นอยากกำจัดคนเก่าแก่อย่างพวกข้าออกไปเมื่อนางเข้ารับตำแหน่ง นางก็สมควรได้รับชะตากรรมเช่นนี้ ผู้อาวุโสอีกคนพูดด้วยน้ำเสียงมืดมน ถ้าไม่ใช่เพราะพวกแกปฏิเสธที่จะยอมรับนายหญิงคนใหม่ และคิดทรยศกับตำหนักรัตติกาล เจ้าตำหนักก็เล็งจะเล็งเป้ามาที่พวกแกงั้นเหรอ เฉินขุยกัดฟันกรอดแล้วพูด ไม่ใช่เพราะเราปฏิเสธการยอมรับ ในแง่ของประสบการณ์และความสามารถ ตำแหน่งของเจ้าตำหนักไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าจะมีคุณสมบัติเหมาะสม เฉินขุยหัวเราะเยือกเย็น นี่เป็นคำสั่งของอาจารย์ ก่อนที่เขาจะสิ้นลม พวกแกมีปัญหาเอง ตอนนี้จะมาโทษนู่นโทษนี่ได้ยังไง คำสั่งเจ้าตำหนักคนก่อนเหรอ ฮะ ตอนนั้นมีเพียงที่นางนั่นอยู่ข้างเขา นางสามารถพูดอะไรก็ได้ที่ต้องการ ดวงตาผู้อาวุโสจ้องมองเฉินขุยอย่างมืดครึ้มและเยือกเย็นพูดต่อว่า ลักษณะแบบนี้บ่งบอกว่าเจ้าไม่ได้วางแผนที่จะร่วมมือกันเหรอ เฉินขุยมองอีกฝ่ายด้วยการเยาะเย้ยก่อนที่จะเงียบลง ดูเหมือนว่าพูดไปก็ไร้ประโยชน์ ในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่าโทษข้าที่จะใช้มาตรการเด็ดขาด จิตสังหารพวยพุ่งจากสายตาของผู้อาวุโส มือที่กำเข้ามาเต็มไปด้วยคลื่นหยวนยิ่งใหญ่รวมตัวกันกลายเป็นดาบพลังหยวน แขนเสื้อสั่นไหว ดาบฟันลงไปที่เฉินขุยอย่างโหดเหี้ยม เฉินขุยถอนหายใจเงียบๆในใจเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ทว่าขณะที่เขาเตรียมจะปิดตา น้อมรับความตาย เสียงหัวเราะก็ทะลุผ่านหมอกหนาทึบสะท้อนไปทั่วท้องฟ้า เฮ้ย ข้ามักได้กลิ่นตุตุของพวกผีเฒ่าผุผุไร้ยางอายทุกที่ที่ข้าไปจริงๆ นั่นใคร เสียงที่ดังกระทันหันทำให้ทุกคนตกใจ ผู้อาวุโสทั้งสองจากตำหนักรัตติกาลร้องเสียงเหี้ยม ดวงตาแหลมของเขาสำรวจหมอกรอบตัว ร่างสามร่างก้าวย่างออกมาจากหมอกหนาทึบ จากนั้นปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนอย่างชัดเจน พี่เฉินขุย ไม่เจอตั้งนานเลยนะ ดวงตาหลินต้งกวาดไปทั่วพื้นที่ว่าง ก่อนจะหยุดมองร่างโชกเลือดของเฉินขุย เขายิ้มและพูดขึ้น เจ้าหลินต้ง เฉินขุยตกใจเมื่อเห็นหลินต้ง ท่าทางของเขาเปลี่ยนไปยามที่ร้องอย่างเร่งรีบ เจ้ารีบหนีไป ไปหรือผู้อาวุโสทั้งสองจากตำหนักรัตติกาลหัวเราะเสียงประหลาดจากนั้นพวกเขาก็โบกมือความปรารถนาชั่วร้ายพุ่งขึ้นในดวงตา ฆ่ามัน รับทราบการตอบสนองฉับพลันระเบิดจากพื้นที่โดยรอบหลังจากเสียงนี้ดังขึ้นครวนหยวนทะยานขึ้นการโจมตีที่เฉียบคมพุ่งเข้าหาพวกหลินตงท่าทางหลินตงไม่แยแสเมื่อจ้องมองการโจมตีนี้มิหนำซ้ำเขายังไม่สนใจเลยสักนิดเขาเพียงย่างเท้ามุ่งหน้าไปหาผู้อาวุโสทั้งสองปังปังปัง การจู่โจมที่รวดเร็วพุ่งมาถึงจุดที่ห่างจากหลินต้งไม่กี่จั้งทว่าการโจมตีกลับแข็งตัวทันทีที่กำลังจะชนร่างเขาจากนั้นเฉินขุยก็ต้องตกใจเมื่อเห็นร่างจอมยุทธจากหน่วยรับระเบิดออกมาอย่างน่าเศร้าราวกับพวกเขาถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็นจนแตกสลายหายไปฉากนี้แปลกประหลาดมากหลินต้งหยุดตรงหน้าผู้อาวุโสทั้งสองเมื่อหมอกเปื้อนเลือดโปรยปลายลงมาเขายิ้มให้กับท่าทางเปลี่ยนแปลงสุดขั้วของอีกฝ่ายแต่รอยยิ้มกลับมีเจตนาเข่นฆ่าที่เยือกเย็นถึงแกนกระดูก ฮะ นางตุ๊กตามารงั้นเหรอ น้องสาวของข้าเป็นคนที่เจ้าสามารถพูดแบบนี้ได้ด้วยเหรอเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่ง
I tell myself that everything will end up alright.
เรียบร้อย แล้วนะครับโอ้โหเปิดเรื่องมาก็เข้ามา
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
น้องสาวกลายเป็น กลายเป็นเจ้าตำหนัก ไปเรียบร้อยแล้ว นะโอ้โห โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ ตามรับฟังนะครับอย่าลืม
Surround yourself with open minds, people can change your life.
กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปแล้ว
A few friends with intent can help you feel alive.
สำหรับคลิปนี้ลาไป ก่อน บ๊ายบายครับ
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.